คำนางมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะนางก็ นำในส่วนของบัตรนะคะ เติมน้ำมันนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มาให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่รับรถไปกับนางนะคะ เมื่อที่ผ่านมานี่เองค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะล่าสุดก็เพิ่งรับรถไปนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ อันนี้ก็ จวดมากเลยนะคะ ได้เร็วมากเลยนะคะ ยังไม่ครบยังไม่ถึง สิบ วันด้วยซ้ำนะคะ คุณลูกค้าก็ได้รับไปเลยนะคะ ในส่วนของบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ออกรถนะคะกับนางนะคะ ที่มิตซูอุบลออโตโมบิลนะคะ ได้รับของแถมจริงนะคะ ไม่จกตาเลยค่ะ ของแถมครบบริการดีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ในส่วนของแคมเปญเด็ดๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถ inbox ทักทายนางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงเซลนางด้วยค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาต bye bye ก่อนนะคะ เดี๋ยวนางจะต้องโทรไปหาคุณลูกค้านะคะ ให้มารับในส่วนของบัตรกำนัลบัตรเติมน้ำมันด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย